รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ใกล้วันพ่อแห่งชาติ วันนี้รายการรักลูกถูกทางสัมภาษณ์ท่านว.วชิระเมธี ในประเด็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ มีความหมายอะไรสำหรับชีวิตของลูก นอกจากเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นเพื่อน เป็นครูแล้ว ท่านว.ยังเห็นว่าพ่อแม่เป็นมัคคุเทศก์ให้ลูกด้วย วันนี้เราเรียนสัมภาษณ์ท่านว.วชิระเมธี ที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายค่ะ
พระพุทธองค์ตรัสว่ามารดาบิดานี้มีหลายฐานะ ฐานะหนึ่งคือเป็นพระพรหม หมายถึงเป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตแก่ลูก ฐานะหนึ่ง คือเป็นพระอรหันต์หมายถึงผู้ที่มีความรักลูก ด้วยเมตตาและไมตรีอย่างบริสุทธิ์ใจ ฐานะหนึ่งคือบุรพาจารย์ แปลว่าเป็นครู คนแรกของโลก อีกฐานะหนึ่ง เป็นมัคคุเทศก์ ที่คอยแนะนำพร่ำสอนศิลปะการอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าในบรรดา ฐานะหรือหน้าที่หลายอย่างต่างประการของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยพระองค์บอกว่ามีถึงสองฐานะ ที่พ่อแม่จะต้องทำหน้าที่ครู คือเป็นทั้งครูและเป็นทั้งมัคคุเทศก์ ในการเป็นทั้งครูและการเป็นทั้งมัคคุเทศก์นั้น งานของพ่อของแม่คือ ต้องกระตุ้นต่อมรู้ ให้เกิดขึ้น แก่ลูกแก่หลานแก่เด็กและแก่เยาวชนให้ได้ พ่อแม่สามารถเนรมิตบ้านของตัวเอง รถที่ทุกวันขับไปส่งลูกส่งหลานก่อนจะถึงโรงเรียนนะ ให้เป็นห้องเรียนเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา ด้วยวิธี กระตุ้นต่อมคิด กระตุ้นต่อมเรียน กระตุ้นต่อมรู้ กระตุ้นลูกกระตุ้นหลานให้เป็นคนช่างซัก ให้เป็นคนช่างถาม ให้เป็นเจ้าหนูจำใหม่ อย่าเชื่อง่ายเชื่อได้ และพ่อแม่ก็ร่วมเรียนรู้ไปกับเขา ถ้าทำได้อย่างนี้กว่าจะถึงโรงเรียนลูกของคุณพ่อคุณแม่ ก็เป็นเด็กฉลาดเรียบร้อยแล้ว
ที่น่าคิดก็คือในหลายครอบครัวที่มีคุณพ่ออยู่ด้วย เรากลับมองไม่เห็นว่าท่านได้ทำหน้าที่เหล่านี้ ลองดูว่าไม่มีสิคะ จะมีความรู้สึกอย่างไรว่าชีวิตขาดอะไรไป ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขในวันพ่อแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง